พบกับผมบริษัท CNPTractor จำกัดครับผมเราคือเบอร์หนึ่งแห่งรถขุดแบคโฮเล็กนะครับแบคโฮเล็กครบจบที่เรานะครับผม ครับผมวันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆมาฝาก พี่ๆน้าอานะครับผมก็ในวันนี้นะครับ ก็คือรถที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ก็จะเป็นคอมเพรสเซอร์ PC 20-7-7 ตัวธรรมดาสองคันนี้นะครับ เป็นตู้นะครับผม ครับผมต้อนรับเดือน 8 หรือเดือนสิงหาคมนะสิงหาคมนะครับผมก็คือ ผมจะมาลดจากราคา 285,000 บาท จะเหลือเพียง 275,000 บาททั้งคู่เลยนะครับผม สำหรับใครที่มาซื้อ นะครับผมก็จะมีของแถมอีกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดประแจนะครับผมกระบอกอาจจะลือบีนะครับผม แล้วก็สำหรับรางวัลพิเศษของเรานะครับผมก็จะมีเครื่องตบดินอีกหนึ่งรางวัลนะครับ เครื่องปั่นไฟอีก2รางวัลนะครับผมเงื่อนไขก็คือ มาบอกทางร้านว่าได้ดูทางคลิปมานะครับผมแล้วแจ้งแอดมินได้เลย แล้วทางแอดมินก็จะแถมให้ไปเลยนะครับจำนวน คันละ1รางวัลนะครับผมยังเหลืออีก3รางวัลนะครับผมรถสวยๆนะครับผมทั้ง2คันเลยนะครับ คอมพิว PC 20-7 นะครับผมทั้ง2คันเป็นแท็กยางนะครับผม มีไม้มีดดันมุกกี่สวยๆเครื่องคอมพิว3สูบนะครับเครื่องแน่นๆเอวแน่นๆเลยนะครับผม สำหรับคันที่คันในนะครับพิเศษหน่อยก็คือจะมีลายแยกมาให้ด้วยนะครับผม ก็คือสามารถติดต่อติดตั้งลายแยกได้เลยไอหัวแยกได้เลยนะครับผมจอดได้เลย สำหรับคันแรกนะครับผมถึงจะไม่มีมานะครับผม แต่ถ้าว่าลูกค้าต้องการทางร้านเราสามารถติดตั้งเพิ่มให้ได้นะครับผมแต่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับผม ครับผมสำหรับชุดหัวแยกทางร้านเราก็มีจำหน่ายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหัวคีบหัวตัดหญ้าแบบตัวหมุนหรือใบวายนะครับผมทางร้านเรามีครบทุกแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวเจาะดินด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ราคาถูกกว่า 275,000 2คันนี้นะครับผมอยากได้ถูกลงมาหน่อยแล้วก็อยากได้ไซส์เล็กลงมาหน่อยผมแนะนำคันนี้เลยคอมพิว PC 10-7E นะครับผมสำหรับตัวนี้เป็นตัว E นะเป็น control น้ำมันแล้วนะครับผมเครื่องจะเป็นเครื่องของคอมพิว3สูบนะครับ แท็กจะเป็นแท็กยางนะครับสวยๆเลยมีใบมีดดันนะครับบุ้งกีสวยๆเลยนะครับ สำหรับคันนี้เครื่องแน่นๆเอวแน่นๆนะครับผมบูชสลักแน่นๆนะครับผมแต่คันนี้จะไม่มีลาย piping นะครับผมสำหรับอยากต้องการลาย piping ก็สามารถให้ร้านเราติดตั้งให้ได้มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับผม ครับผมสำหรับใครที่สนใจรถขุดเล็กสภาพดีเก่าญี่ปุ่นนะครับสามารถมาดูรถได้ที่บริษัท CNPTractor เรานะครับ ก็สามารถดู location หน้าโปรไฟล์เราได้เลยนะครับผมแล้วก็ร้านจะตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราดกม 23 ครับตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะครับผมสามารถมาดูรถที่ร้านเราได้นะครับแบบอื่นก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับมีจำนวน100 กว่าคันเลยทีเดียวนะครับผม ครับผม แล้วก็ทางบริษัท CNP Tractor เรายังมีโปรโมชั่นอยู่นะครับผมก็จะเป็นเครื่องปั่นไฟ 2 รางวัล เครื่องตบดินอีก 1 รางวัลนะครับผมยังเหลืออีก 3 รางวัลเลย ใครมาก่อนผมก็ให้ก่อนนะครับ เงื่อนไขก็คือบอกว่าดูคลิปมานะครับผมแจ้งทางร้านได้เลย แจ้งทางแอดมินได้เลยนะครับทางเราก็จะให้ไปเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่มาซื้อรถแล้วไม่ได้ของรางวัลจากเราไปนะครับ เราก็จะมีพวกประแจให้ด้วยนะครับผมประแจซ่อมบำรุง 1 ชุดนะครับผม แล้วก็กระบอกอัดจระบี1ตัวนะครับผมใหม่ๆเลยของโซโลนะครับผมทนแน่นอนนะครับ